ไง
มาแล้วเพราะแบบมันเพราะไม่ได้
ไม่ได้นะจ๊ะเธอเธอเป็นนักวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งเธอต้องเก่งให้เทคโนโลยี
คุยนานมาก ใช่ไม่อันนี้คือแบบว่ามันเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
พี่แซวเล่นนี่นักวิทยาศาสตร์บ้านพี่อะทำอะไรไม่เป็นเลย
มันไม่ได้ ก็คือมันเหมือนต้องเซตอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะมันก็เลยแบบว่าเออเนี่ย เลย
บ้านพี่อะจะทำอะไรทีหนึ่ง ยูไอจะส่งติ๊กเกอร์ให้เพื่อนทำไง
โอ้ยเดี๋ยวว่าแต่อะไรนะฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเลยเขาเล่นไลน์ไม่เป็นแบบเออดาวน์โหลดไลน์มาแบบ
เขาไม่รู้หรอกเขา
add ยังไงอย่างเงี้ย
เป็นแต่เขาเป็นแต่งานเขาแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยเขาไม่เป็นเพราะเขาไม่สนใจเขาไม่อยากเล่นไง <laughs> พี่แซวเล่น น้องน้องมีเรื่องอะไรที่เอาแค่เรื่องเดียวเราจะได้ไม่ต้องคุยนานเป็นเรื่องที่ตัวน้องเนี่ยประสบการณ์ตัวเองเนี่ยแหละที่เคยคิดลบอ่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นคิดบวกแล้วมันก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นมีอะไรน่าเล่าเอาเรื่องสมัยเรียน
อืมได้ ตายละเราก็
เรื่องสมัยทำงานแล้วหรืออะไรก็ได้
เราก็เพอ ด้วยสิ
อะไรนะไม่มีอ่ะมีแต่คิดบวกเหรอ
ไอเรานี่ก็ perfect ซะด้วยไม่มีอะไรให้คิดลบเลยเนี่ยเดี๋ยวนะ ดูก่อนถ้าเป็นเรื่อง
เรื่องสมัยเดิมสมัยเก่าก็ได้
เดี๋ยวนึกก่อนว่าเอ่อ
มีไหม หรือถ้าไม่เชิงลบแต่ว่าเป็นแนวเหมือนแบบ ไม่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วหลังจากสักระยะหนึ่งมันปรับได้คิดใหม่อย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้
อืม
ทำสิ่งนั้นได้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันก็คง เรื่องแบบ
สมัยไหนก็ได้รู้จักพี่มาพักหนึ่งอ่ะถึงแม้เราไม่ค่อยคุยกันแกก็คงรู้ว่าพี่ทำอะไรเยอะ
เขาเรียก อืม
<laughs> พี่ทำหลายหลายสิ่ง
ใช่ไหม คงเป็นแบบแนวแนวเขาเรียกว่าก็คงเป็นแบบเรื่องเพื่อนเรื่องหางานอะไรทำงานประมาณเนี้ยแหละ
อืม ได้ได้แล้วก็
เออ เออ
ลักษณะคุยคืออย่างนี้นะ เราจะไม่ได้แบบคุยรวดเดียวจบเราจะเป็นการคือไม่ได้เน้นให้ต่างชาติดูเคยดูรายการ The Standard ปะดูไหมเขาจะมีแบบว่าพูดภาษาอังกฤษกับแขกรับเชิญแล้วเขาจะซับไตเติลแต่เราจะไม่ซับไตเติลเราจะเป็นลักษณะว่าเล่าไทยเสร็จแล้วเราก็จะมาเล่าไอ้ที่ไทยที่พูดเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษซ้ำ
อืม ดูคอยดู อืม อืม
แต่คุย along ไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
จะไม่ล่ายาวอ่ะ
อืมอืม
คือสมมติว่าเราคุย
ค่ะ
อ่ะเราแนะนำตัวเองต้อมแนะนำตัวเองเป็นภาษาไทยนิดหน่อยแล้วต้อมก็ต้องแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษทับด้วยอย่างเงี้ย เราจะไม่ใช้ซับไตเติลเราจะใช้ตัวเราเนี่ยพูดและทุกสิ่งที่เราพูดอ่ะเราก็จะภาษาไทยนิดนึงแล้วเราก็มาภาษาอังกฤษแล้วเราก็มาเล่าต่อภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษโอเคตกลงเรื่องเล่านึกออกแล้วใช่ไหมจะ
อืม โอ้ อืม น่าจะออกก็คือเออมันก็ไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยคือ
คือไม่เชิ งแบบว่า negative ซะทีเดียวแต่เป็นแนวแบบเรื่องอะไรก็ได้ที่เราเคยแบบติดลบหรือไม่มั่นใจในสิ่งนั้นแล้วเราก็สามารถจะปรับความคิดให้มันทำต่อไปได้อย่างเงี้ย
อืม อืม
ว่าเออเราคิดยังไงทำยังไงทำไมมันถึงได้อันนี้ต้อมต้องเล่าเองไงเพราะพี่ไม่รู้ว่าจะอะไร
อืม อืม อืม
แต่สิ่งหนึ่งคือเริ่มต้นก็จะพี่ก็จะเกริ่นก่อนว่าเออแขกรับเชิญเนี่ยเป็นใครแล้วก็อยู่อเมริกามาระยะหนึ่งอะไรแล้วเดี๋ยวก็จะให้แนะนำเอาเองต้อมก็แนะนำแล้วแต่ว่าต้อมอยากจะแนะนำตัวอะไรให้เขารู้ก็แล้วแต่ต้อมก็ภาษาไทยนิดนึงภาษาอังกฤษนิดนึงแล้วพี่ก็จะถามอีกว่าแล้ววันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟังบ้างต้อมก็เล่าของต้อมไป
อืม โอเค อืม
อย่างเงี้ยนะ
โอเคค่ะโอเค
เอาอย่าง เดี๋ยวกันพี่เปิดกัน ไฟพี่มันร้อนแรงแล้วพี่แสบตา <laughs> แต่ถ้ามันไม่ร้อนแรงมันก็จะแบบมืดอ่ะ แล้วมันก็ไม่โอเค
เออ คนมันร้อนแรงอยู่แล้วร้อนรุ่มอยู่แล้ว
ไงเออไฟมันร้อนแรง เฮ้ยเมื่อเช้าจะบอกว่าขายของได้
เออ
มีลูกค้ามาเรียนภาษาอังกฤษแล้วปีนี้ไม่มีเลย เนี่ยเพิ่งได้อะแต่ได้ลูกค้าหาฝอหลายคนแล้วนะได้ตังค์มาหลายพันแล้ว
<chuckles> อืม ดีดีละดีละ
แต่โคตรยากเลยโคตรยากเพราะว่า มันก็เสี่ยงว่าเอ๊ะฝรั่งเขาจะโอเคไหมว่ามือที่สามอ่ะก็มีทั้งโอเคและไม่โอเคนะแต่ทางฟังผู้หญิงเขาก็
<chuckles> อืม
ทางผู้หญิงต้องทำเองแล้วทางจะรอให้เราทำให้มันไม่ได้มันต้องมาคุยด้วยไง
เออ
แต่พี่คนที่เขาจ้างนี่แบบโอเคมากคนเนี้ยที่จ้างตอนเนี้ย
เออ
เขาก็เข้ามาด้วยแล้วเขาก็คุยเราก็แบบเออพี่อยากดักดูอะไรเดี๋ยวถามให้แต่ถ้าแล้วเราต้องถามอย่างนี้ต่ออะไรเงี้ยคือเขาจะนั่งอยู่ด้วยกันอะแล้วเราก็จะคุยกับผู้ชายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันโอเคแล้วพี่เขาแบบ
เออ
ถ้าเขาไม่โอเคก็ bye bye คุณโอ๊ตไม่เป็นไรเลย เอออย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ยชอบ
เออ เออ
มาก
มันก็มีแหละคนที่แบบเอ้าอะไรก็ไม่รู้แบบเหมือนรอให้เราเคี้ยวแล้วก็เออหย่อนใส่ปาก
อ่ะ เออไม่ไหวอ่ะแล้วแบบ
แบบโห เออ
จะเอาฟรีอ่ะต้อม
แต่อยากให้ผัวรวยนะเออ
จะเอาฟรีแล้วเอาแบบหาให้หน่อยหามาให้เลยพี่นึกว่าน้องโอ๊ตอ่ะมีผู้ชายมาเลยไงพี่ขี้เกียจหาในเว็บแล้ว พี่ให้โอ๊ตหาผู้ชายให้พี่แล้วเกิดพี่ไม่ชอบพี่ไม่มาด่าหัวโอ๊ตเหรอ
เอา เออ
เออแล้วเขาก็ไม่มาก็ช่างเขาไงสนุกดีทำอยู่เนี่ยอ่ะเอานะเดี๋ยวเราจะ สวัสดีแล้วนะพี่กดอัดไว้แล้วอ่ะโอเค
อืม โอเค
หนึ่งสองสามสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีแขกรับเชิญวันนี้มีสาวสวยที่เก่ง